สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มา พบกับบ่าวโน่ชาแนลคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้อะ ช่วงนี้ก็ประมาณตีประมาณตีสี่ครับพี่น้องตีสี่เฮานี่ได้เดินทางไปรับสินค้าครับผม อยู่แถวนิคมเวลโกร นัดรับงานตีห้านะครับผมนัด รัด นัดขึ้นสินค้าตีห้าบุราพี่น้องมื้อนี้บ่าวโน่ก็ได้เดินทางจากชลบุรีพุ่นละ แถวอมตะนครนะครับผมมื้อนี้บ่าวโน่กะบ่าวโน่พักอยู่แถวอมตะนครนะครับผม แต่ว่าเราต้องได้วิ่งไปรับงานที่นิคมเวลโกนะครับผม ระยะทางห่างกันก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ โลนี่ละพี่น้อง สามสิบสี่สิบ โลนี่ละอันนี้คือ ระหว่างทางที่เราเดินทางนะครับผม ถนนบางนาตราดตอนกลางคืนนะครับพี่น้อง ถนนบางนาตราดตอนกลางคืนครับผม ก็มืดๆจังน้อยครับพี่น้องเพราะว่ารถกับว่าหลายบันไดนะครับผม ช่วงนี้เขาก็ กำลังสิข้ามแม่น้ำบางปะกงนะครับผม กำลังสิข้ามแม่น้ำบางปะกงนะครับพี่น้องช่วงนี้ ถนนใต้ทางด่วนบูรพาครับผม ถนนบางนาตราดเนาะครับพี่น้อง ข้างล่างเพิ่นเอิ้นบางนาตราดข้างบนเพิ่นเอิ้น ว่าทางด่วนบูรพาวิถีนะครับผม อ่า ตอนกลางค่ำกลางคืนครับพี่น้อง เวลาการทำงานมันคือกันครับผม ส่วนมากของบ่าวโน่กะทำงานมาเป็นเวลาเวลาเนาะพี่น้องทำงานมาเป็นเวลาเวลากัน แล้วแต่ ลูกค้าที่นัดขึ้นงานตอนไหนนะครับผม แล้วแต่ลูกค้าที่เอื้อนให้นัดไปขึ้นงานตอนไหนนะครับผมเขาก็ต้องไปครับผม เขาก็ต้องไปว่ามื้อนี้ขึ้น มื้อนี้ขึ้นงานอยู่ไสขึ้นเวลาใดนะครับผมแต่ว่าตอนนี้คือ ลูกค้านัดรับงานอยู่ที่ ประมาณตีห้าครึ่งนะครับผมตีห้าหรือตีห้าครึ่งโดยประมาณนี้นะครับผม แต่ว่า เราต้องไปก่อนเวลานะครับไปก่อนเวลา ขึ้นงานแล้วก็มุ่งหน้าสมุทรสาครหมดแล้วพี่น้อง ขึ้นงานไปมุ่งหน้าสมุทรสาครนะครับพี่น้องกัน กับพังกันขึ้นบรรยากาศกับว่าใครไม่รถดอกเพราะว่ามันดึกนะครับผมตอนนี้มันดึกบ้านโน่นกัน ตื่นตีสามหมดแล้วพี่น้องตื่นตีสาม ก็ที่ออกจากบ้านอาบน้ำซิดกับประมาณเกือบ ตีสามครึ่งนะครับผมตีสามเกือบนู่นละ กำลังเดินทาง บรรยากาศตอนกลางคืน ตอนกลางคืนครับผมกับถนนกับประมาณนี้นะครับพี่น้องถนนกับประมาณนี้ครับ ขับรถง่ายนะครับพี่น้องส่วนมากอะ ส่วนมากบาโน่ก็ ออกออกแต่ เช้าๆนะครับผมออกแต่ตอนเช้าๆครับผมเพราะว่ารถมันบ่ติดพี่น้องรถรถมันบ่ติด บาโน่มากออกแต่เช้านะครับอ่า นี่ครับผม บรรยากาศตอนกลางค่ำกลางคืน ประมาณนี้พี่น้อง